สวัสดีจากชนีนาทวีในสวีเดนค่ะช่วงชนีพาเข้าครัววันนี้มีปลาทูแช่แข็งชนีเอาออกมาล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเมนูที่จะทำในวันนี้เป็นเมนูย้อนวัยเด็กอีกแล้วค่ะทุกคนและเมนูนั้นก็คือปลาทูทอดขมิ้นค่ะมาและส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมค่ะนี่ใช้กระเทียมกลีบเล็กแบบนี้นะคะนำไปล้างทำความสะอาดจากนั้นเราก็โยนใส่ครกได้เลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนั้นมีอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้นี่ค่ะขมิ้นสดค่ะเอาไปแช่ไว้ในช่องแข็งนะคะมันแข็งมากค่ะตอนนี้ก็หักน้องนิดนึงแล้วก็โยนน้องลงไปในครกเลยค่ะมาติดติดด้วยเกลือค่ะจากนั้นเราก็ลงมือตะละลำตำตำเลยค่ะตำเสร็จเรียบร้อยดิฉันก็พินิจพิจารณาแล้วว่ามันยังเหลืองไม่พอ
ค่ะ วัน เมนู และ ค่ะ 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 จัด
ต่อด้วยผงขมิ้นเลยค่ะเทใส่ลงไปเลยให้เหลืองมากก็ใส่มากอยากให้เหลืองน้อยก็ใส่น้อยความอร่อยด้วยแป้งหวานหรือว่าผงชูรสตำโขลกๆให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันและหลังจากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอนการคลุกแควกส่วนผสมที่อยู่ในครกออกมาค่ะจากนั้นเราก็นำปลาทูที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะนำมาคลุกกับส่วนผสมที่เราตำเสร็จไว้เรียบร้อยค่ะตอนเด็กๆเมนูนี้มักจะได้กินวันอังคารค่ะเพราะว่าหม่อมแม่นะคะจะต้องไปตลาดนัดที่นาทวีวันอังคารเท่านั้นตอนที่ชนีเริ่มเป็นวัยรุ่นนะคะและได้ไปเดินตลาดนัดวันอังคารนี่คือที่สุดแล้วค่ะน้ำยางเสร็จขายขี้ยางเสร็จเรียบร้อยวันไหนตรงกับวันอังคารบายใจคลุกเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าน้องปลาทูยังไม่เหลืองพอชนีก็เอาผงขมิ้นนะคะมาโรยอีกนิดนึงค่ะคลุกต่อค่ะเอาไว้น้องเหลืองทองไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะคลุกเสร็จเรียบร้อยเราก็ทิ้งไว้ประมาณ
อยากให้ เพิ่ม ตำ และ ตอน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะก่อนที่จะนำไปทอดระหว่างที่รอน้องปลาทูเราก็นี่เลยค่ะหุงข้าวรอไว้เลยค่ะวันนี้งดข้าวขาวขอเป็นข้าวไรเบอรี่ก็แล้วกันบอกเลยค่ะว่าแอบติดใจข้าวไรเบอรี่ไม่ว่าจะกินกับเมนูไหนก็อร่อยไปซะหมดทุกอย่างยิ่งวันไหนที่ได้ทำเมนูหมูสามชั้นทอดโอ้ยชนีไม่อยากจะบอกว่ากินข้าวเป็นโคมดิฉันเป็นชนีที่กินเก่งกินบ่อยกินไม่หยุดปากเหมือนกับเป็นความสามารถชนิดหนึ่งที่ติดตรึงมากับตัวชนีขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะปูผ้านิดนึงนะคะกันน้ำมันกระเด็นลงมาค่ะจะได้เช็ดทำความสะอาดง่ายขึ้นจากนั้นกระทะของเราก็ร้อนแล้วค่ะเทน้ำมันลงไปจะใช้น้ำมันปริมาณเยอะนิดนึงจากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเอาน้องปลาลงไปทอดไม่ยากกี่บอพี่น้องเออว่ามันโทฉันนี่ตกใจหมดเลยนี่ก็พยายามทำใจร่มๆนะคะในขณะที่น้ำมันกระเด็นผ่านไปแป๊บนึงเราก็พลิกกลับด้านน้องค่ะเกือบไปค่ะเกือบไหมต้องรีรอและก็ไม่ต้องรอช้ามาต่อกันที่กระทะต่อไปเลยค่ะน้ำมันก็ยังกระเด็นเหมือนเดิมเติมก็คือดิฉันจะต้องทำใจถึงแขนดิฉันจะไหม้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะดิฉันได้กินของร้อยกระทะที่สองทอดเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็ยกน้องปลาขึ้นจากน้ำเศษกระเทียมแล้วก็ขมิ้นนะคะที่เหลือเราก็เอาลงมาผัดกับน้ำมันค่ะผัดแบบเร็วๆรัวๆผัดแบบไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะกระเด็นเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็กระเทียมแล้วก็ขมิ้นที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะมาราดบนน้องปลาแบบนี้เลยค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเมนูปลาทูทอดขมิ้นในวันนี้
ระหว่าง ออก ยิ่ง ดิ มัน จาก จาก ไม่ นี่ ใส่ ไม่ เพิ่ม คือ น้ำมัน เมนู
แก้คิดถึงบ้านค่ะบอกเลยเมนูนี้ต้องกินกับน้ำชุบลูกอึกค่ะในภาษากลางไม่แน่ใจว่าเรียกลูกอะไรตั้งโต๊ะพร้อมพร้อมที่จะกินข้าวเที่ยงค่ะสำหรับในวันนี้ส่วนกรรมวิธีก็ทำตามใจฉันค่ะ
ค่ะ
ถูกมั่งผิดบ้างก็อย่าว่ากันนะทุกคนวันนี้ชะนีจากนาทวีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่อยมาพบกันใหม่บ๊ายบาย
วัน แล้วค่อย